และภาพก็ตัดมาทางด้านของห้องโถงผู้ฝึกตนอมตะ ก็จะเป็นห้องโถงของพระบุตรศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งหลังจากที่หญิงสาวจากเผ่าอมตะผู้นี้ ตัวเธอนั้นไม่สามารถจัดการเรื่องราวทั้งหมดได้ หรือว่าภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากพระบุตรศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับ โดยตัวเธอก็จะเรียกหรือว่าขนานนามว่าตัวเองเป็นอาจารย์ของนายน้อยเสี่ยวโจผู้นี้นะครับ ซึ่งตัวนายน้อยเสี่ยวโจก็ไม่ได้อะไรมากนะครับ เพราะตัวเขานั้นก็สามารถรับรู้ได้แล้วว่าโมเทียนซีนั้นสามารถฝึกตนและก็สืบทอดกลายเป็นบรรพบุรุษปีศาจรุ่นต่อไปได้ ถือว่าเป็นคนที่แข็งแกร่งอีกคนหนึ่งของเผ่าปีศาจเลยทีเดียวนะครับ อาจจะสามารถต่อสู้ต่อกรกับเขาได้อย่างสูสีเลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดว่าตัวเขาสามารถต่อสู้กับเทียนสีได้ มันก็อาจจะทำให้เขานั้นสามารถกลายเป็นจักรพรรดิอมตะได้เหมือนกันนะครับ จึงทำให้นายน้อยเสี่ยวโจ ตัวเขาเองก็เลยไม่ได้ตำหนิหรือว่าพูดกล่าวดุด่าแต่อย่างใดนะครับผม แถมก็ยังเข้าใจเลยด้วยซ้ำในการกระทำของอาจารย์ของเขานะครับ ซึ่งตัวเธอก็ได้พูดบอกกับนายน้อยเสี่ยวโจไปเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าทั้งสองได้เข้าต่อสู้กันจริงๆ ตัวเธอก็จะคอยแอบช่วยอยู่ห่างๆ ถ้าเกิดว่าไม่สามารถจัดการหรือว่าทำอะไรได้ รับรองการต่อสู้ในครั้งหน้า ตัวเธอจะเป็นกำลังเสริมอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนนะครับ ในตอนนั้นเองหลังจากที่เธอนั้นได้พูดคุยกันเสร็จสับแล้วเรียบร้อย ก็จะขอตัวลาออกไปจากที่นี่เหมือนกัน แต่ก่อนที่เธอนั้นจะออกไป ก็สามารถสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่าง เหมือนกับว่ามีคนลักลอบเข้ามาในสถานที่ของพวกเขานะครับ จึงทำให้นายน้อยเสี่ยวโจก็พอจะสามารถรับรู้ได้อยู่แล้ว ว่ามันมีคนเข้ามาก่อนหน้านี้นะครับ แต่ตัวเขาก็ยังไม่ได้แสดงตัวตนออกไปแต่อย่างใด ในตอนนี้พวกเขาจำเป็นที่จะต้องไปทักทายกับคนพวกนั้นแล้ว และภาพก็ตัดมาทางด้านของกลุ่มของทัพโซลิวต้งเหมยนะครับ ซึ่งในตอนนั้นเองพวกเขาเองก็พยายามที่จะบุกเข้ามาในห้องสมบัติของผู้ฝึกตนอมตะ หรือว่าห้องโถงสมบัติของพระบุตรศักดิ์สิทธิ์จากเผ่าอมตะนั่นเองนะครับ ซึ่งพวกเขาเองก็รู้สึกทึ่งและก็ดีใจมากๆนะครับ เพราะเนื่องด้วยที่สมบัติในสถานที่แห่งนี้ ก็มีจำนวนมากมายมหาศาลนะครับ ถ้าเกิดว่าพวกเขานำทั้งหมดนี้ไปได้ มันจะเป็นเรื่องดีต่อนิกายเทียนหลานของพวกเขา รวมถึงบรรพบุรุษของพวกเขาก็คงจะต้องดีใจอย่างแน่นอนนะครับ แต่พอพวกเขาได้ไปพบเจอกับสมบัติชิ้นหนึ่ง มันก็ทำให้พวกเขานั้นก็รู้สึกตกใจเหมือนกันนะครับ เพราะเนื่องด้วยที่สมบัติชิ้นนี้ มันเป็นภาพวาดของผู้นำนิกายคนเก่าของพวกเขา หรือว่าอาจารย์ของพระเอกนั่นเองนะครับ ในตอนนั้นพวกเขาก็ทำได้เพียงแค่งงและก็สงสัย ว่ารูปภาพของอาจารย์ของพวกเขานั้น มาอยู่ยังสถานที่แห่งนี้ได้ยังไงกัน แต่ในตอนนั้นเองมันก็จะมีนายน้อยเสี่ยวโจ ตัวเขาก็มุ่งเดินทางมาถึงยังสถานที่แห่งนี้พอดี และก็ยังได้พูดบอกกับกลุ่มของทัพโซลิวต้องไหวไปอีกว่า สิ่งที่เจ้านะต้องการทรัพย์สมบัติทั้งหมด พวกเจ้านะสามารถนำไปได้ แต่ภาพวาดนี้พวกเจ้าห้ามนำไปเป็นอันเด็ดขาด เพราะคนในภาพวาดนี้มันเป็นคนที่สำคัญต่อข้ามากๆ จึงทำให้ตัวท่านโซลิวตงเหมยเอง พวกเขาเองก็รู้สึกทึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ตัวเขาก็เคยได้อยู่กับผู้นำคนเก่ามาโดยตลอด แต่ก็ยังไม่เคยได้รับรู้หรือว่ารู้จักชายผู้นี้เลยท่านโซลิวตงเหมยก็พยายามที่ถามความจริงไป ว่าท่านเป็นใครมาจากไหนกันแน่ทำไมข้าไม่เคยได้เห็นหน้าท่าน แต่ทว่านายน้อยเสี่ยวโจ ตัวเขาก็ไม่ได้พูดบอกอะไรไปมากแต่อย่างใด เขานั้นก็ได้ทำได้เพียงแค่บอกกับกลุ่มของทัพโซลิวตงเหมยไปเพียงแค่ว่า ตัวข้านาเป็นผู้นำนิกายเทียนหลานยังไงล่ะ จึงทำให้ทุกคนก็ไม่เชื่อนะครับผม พวกเขานั้นก็ยังคิดว่านายน้อยเสี่ยวโจผู้นี้ยังไม่ได้มีคุณสมบัติมากพอในการเป็นผู้นำของพวกเขานั่นเองนะครับ พวกเขาก็พยายามพุ่งเข้าโจมตีนายน้อยเสี่ยวโจไปนะครับ แต่ทว่ามันก็ยังมีหญิงสาวหรือว่าอาจารย์ของนายน้อยเสี่ยวโจ พยายามป้องกันการโจมตีทั้งหมดเอาไว้ ซึ่งพลังจิตของเธอนั้นก็แข็งแกร่งมากๆนะครับ เพียงแค่ปลดปล่อยพลังออกมา สามารถป้องกันการโจมตีท่านโซลิวต้งเมยได้เลยทีเดียวนะครับ จึงทำให้ทั้งสองถึงแม้ว่าจะร่วมมือกันในการเข้าโจมตี ก็ยังไม่สามารถที่จะเอาชนะได้ ในตอนนี้ตัวเธอก็พร้อมทำการโจมตีสวนกลับแล้วนะครับ และภาพก็ตัดมาทางด้านของดินแดนบรรพบุรุษปีศาจในตอนนี้แม่นางชู ตัวเธอที่หันมาหาพระเอกนะครับ แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะพบเจอพระเอกได้ ในตอนนี้ก็เลยได้ถามกับแม่นางซานเนียนไปเลย ว่าบรรพบุรุษของพวกเขาไปไหนแล้ว ซึ่งแม่นางซานเนียนก็ได้พูดบอกกับเธอไป ว่าบรรพบุรุษของเขานั้นได้มุ่งเดินทางออกไปจากสถานที่แห่งนี้แล้ว จุดมุ่งหมายที่บรรพบุรุษของพวกเขาไป มันก็คือสถานที่สีอาณาจักรนั่นเองนะครับ จึงทำให้ตัวเธอนั้นก็รู้สึกตกใจเหมือนกันนะครับ เพราะสถานที่แห่งนั้นเปรียบได้เลยว่าเป็นสถานที่ที่แข็งแกร่งมากๆ มันมีกำแพงขนาดใหญ่คอยปกป้องคนที่อยู่ภายนอกเอาไว้ แม้แต่กระทั่งตัวเธอก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้เหมือนกัน ก็เป็นกังวลเหมือนกันนะครับ กลัวว่าพระเอกจะเป็นอันตรายนั่นเอง แต่ว่าแม่นางซานเนียนก็ได้พูดบอกกับแม่นางชูไป ว่าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ บรรพบุรุษของพวกเขานั้นแข็งแกร่งมากๆ ไม่สามารถที่จะมีใครทำอะไรเขาได้อย่างแน่นอน และอีกระยะเวลาไม่นาน ไม่ว่าสงครามที่เกิดขึ้นจากเผ่าอมตะและปีศาจมันก็คงจะจบลงเป็นแน่ ไม่ต้องเป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ และภาพก็ตัดมาทางด้านของเพกนะครับ ในตอนนี้ตัวเขาก็ได้มุ่งเดินทางมาถึงแล้ว ซึ่งมันก็ยังมีกำแพงขนาดใหญ่คอยปกป้องกันเอาไว้นะครับ ไม่ให้คนภายนอกสามารถเข้าไปได้ ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีความแข็งแกร่งพอนะครับ จึงทำให้ในตอนนี้มันก็จะมีค่ายกลรูปแบบหนึ่งทำการพุ่งเข้าโจมตีพระเอกมา แต่ว่าค่ายกลนั้นไม่สามารถที่จะทำอะไรพระเอกได้ พระเอกเดินเข้าไปแบบเท่ๆนะครับ สามารถทำลายค่ายกลได้อย่างง่ายดายและก็ได้มุ่งเดินทางเข้าไปยังสถานที่นั้นเลยนะครับ ซึ่งพอพระเอกมุ่งเดินทางข้ามกำแพงมาได้แล้ว ก็ได้มาเจอกับทะเลทรายสีแดง ปกคลุมไปด้วยกลิ่นอายออร่าจิตสังหารมหาศาลนะครับ ในตอนนั้นเองพระเอกก็ไม่รับผลกระทบนั้นแต่อย่างใด เพราะในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกแล้ว ไม่มีสิ่งไหนสามารถที่จะทำอะไรพระเอกได้นะครับ แต่ว่าผลกระทบนี้ก็ได้ถูกส่งไปยังปีศาจตัวน้อยของพระเอก ตัวมันเองก็เกือบที่จะไม่รอดเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็ยังมีพระเอกคอยช่วยเหลือมันเอาไว้ โดยให้สลามตัวน้อยทำการปลดปล่อยพลังให้กับมันไปนะครับจนตัวมันในตอนนี้ก็ได้กลับมาเป็นปกติจนได้ ก่อนที่พวกเขาจะมุ่งเดินทางกันต่อไป และทางด้านอีกฟากฝั่งหนึ่งนะครับ มันก็จะมีหญิงสาวคนหนึ่งตัวเธอก็ดูเหมือนว่าจะตกอยู่ในที่นั่งลำบากเหมือนกันนะครับ มันก็ยังมีชายหนุ่มสองคน พยายามบุกเข้าโจมตีเธอไป เพื่อเอาลูกน้อยของเขาไปนั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่าตัวเธอจะพยายามขอร้องอ้อนวอนอย่างเต็มที่ แต่ว่าชายหนุ่มทั้งสองนี้ไม่สนใจทำการโจมตีซ้อมเธอแบบกระหน่ำ summer sale นะครับผมจนตัวเธอก็ได้รับบาดเจ็บหนักเลยทีเดียว ก่อนที่ชายหนุ่มทั้งสองนี้จะนำเอาลูกที่อยู่ในมือของเธอ ออกไปจากอ้อมอกของเธอเหมือนกันนะครับ จึงทำให้พระเอกที่ได้ผ่านมาเจอในตอนนี้ พระเอกยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับ พวกเขาก็ไม่ยอมปล่อยให้พระเอกนั้นหนีออกไปจากที่นี่อยู่แล้ว ก็พยายามพุ่งเข้าโจมตีเพื่อจัดการฆ่าพระเอกไปอีกคนนะครับ แต่เพียงแค่มาหยุดต่อหน้าพระเอกเท่านั้นแหละครับผม ร่างกายของเขาก็ถูกการโจมตีของพระเอก ร่างกายแหลกสลายตายไปอย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะครับ ก่อนที่พระเอกจะได้พูดบอกกับคนพวกนี้ไปว่า พวกเจ้ายังไม่รู้อีกเหรอว่าพวกเจ้าน่ะเป็นเหยื่อของเธอคนนั้น เพียงแค่คำพูดของพระเอกได้พูดจบลงไป ทารกที่อยู่ในมือของชายคนนี้ ก็ได้กลายร่างเป็นร่างปีศาจทำการแทงทะลุเข้าไปที่กลางหน้าอกของเขา จนตัวเขาก็ได้ตายไปอีกคนนะครับ ก่อนที่หญิงสาวผู้นี้จะได้เปิดปล่อยธาตุแท้ที่แท้จริงของเธอมา และก็ยังได้พูดบอกกับพระเอกไปอีกว่า เจ้าบังอาจกล้าดียังไง มาทำร้ายเหยื่อของข้า เจ้าจะต้องชดใช้ยังไงล่ะ ในตอนนี้ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ล่าสุดแล้วนะครับ EP ที่ 141 นะครับทุกคนสำหรับ EP หน้าคลิปหน้า เดี๋ยวมาต่อกันใหม่ในวันเสาร์นะครับผมสำหรับ EP นี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่อยากดูโตเต็มแบบถูกลิขสิทธิ์สามารถดูได้ที่แอป WeTV เท่านั้น สวัสดีครับ